วันนี้เสนอเมนูตำแตงนะคะ ใส่หมูสับ ใส่ลูกชิ้น ใส่วุ้นเส้นตามสไตล์ยายน้อง เพื่อให้ตำแตงมีรสชาติที่อร่อย จัดไป ยายน้องโขลกพริกเรียบร้อย ผงนัว ใส่ไปตามชอบ โอ้ ชอบก็ชอบหลายโพด น้ำตาล ใส่หวานนิดนึงนะคะ โอ้โห ฝนลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนจ๋า ตอนแรกก็ว่าอันสิกินกับขนมเส้นนั่นแหละ เป็นมืดๆฝนยายน้องก็เลยบ่ได้ไปหาขนมเส้นนะคะ ก็เลยเอาวุ้นเส้นแทน ใส่ปลาร้าไป เดี๋ยวไม่นัวค่อยเพิ่ม ใส่ไปก่อน ที่สำคัญมะนาวนี่แหละ ไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า โอ้ ก็มีอยู่ หน่วยใหญ่นี่มีอยู่ วันนี้ยายน้องตำแตงนะเพื่อน โอ้ มีน้ำ มีน้ำ พอเนี่ย ค่อยใส่เพิ่ม แต่ยายน้องชอบกินเปรี้ยวหวาน ชิม เปรี้ยวก็ได้แล้วนะ พูดถึง เปรี้ยวได้แล้วค่ะ แซ่บแล้ว จัดไป แตงและมะเขือเทศใส่ลงไป กดลงเม็ดละค่ะเพื่อน ยายน้องต้องตำให้แตงนิ่มๆนะคะ เพราะว่าฟันยายน้องโยก แต่มันก็ยังอร่อยอยู่ค่ะ ตำนิ่มนิดนึง เดี๋ยวเคี้ยวไม่ไหว ตำแตงกินมากินมา ว้าว หอมอีกแล้วท่านผู้ชม ช่วงนี้ติดเมนูตำนะคะยายน้อง ตำทุกวันเลย ชิม ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ โอ้ แซ่บแล้วค่ะ ใส่ลงไป ความอร่อย ลูกชิ้น วุ้นเส้น หมูบด แซ่บแน่นอนค่ะเพื่อนจ๋า ยายน้องรับประกันความแซ่บ เดี๋ยวชิมดูก่อน ย่านปลาร้าบ่พอ เพิ่มปลาร้า เพิ่มความนัว โอเค นัวแน่นอน เพิ่มความหวาน เดี๋ยวน้องติดหวานนะคะเพื่อน ไป เพิ่มมะนาว เพิ่มทุกอย่าง เพิ่มทุกอย่าง จัดไป จัดจ้าน แน่นอน เมนูตำของยายน้อง ฝนตกส่ำนี้แหละ พายุ สามแจก จะไปกินกันเลย ว้าว เผ็ดหน่อยนะคะเพื่อนจ๋า แต่อร่อยเหมือนเดิม ตำแตง เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย